สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นการบรรยายนะครับ Source Code ที่บรรจุอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า main dot dba ตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .dba ใน Dark Basic นะครับ สามารถที่จะเปิดได้ด้วยโปรแกรม Dark Basic นะครับที่เป็น Editor นะครับ เราจะใช้วิธีการเขียนโปรแกรมผ่านทาง Editor ซึ่งกระบวนการในการเขียนโปรแกรมนั้น สามารถที่จะวิธีการที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ compile source code สามารถที่จะดูได้จาก Channel ใน YouTube ของประสานซอฟต์ ดอท คอม นะครับ ในที่นี้ครับก็จะเป็นกระบวนการที่จะบรรยายนะครับคำสั่งที่ประกอบกันเป็น source code แล้วก็ออกมาเป็นโปรเจกต์เกมนะครับ ครับสำหรับ source code ที่ถูกเขียนด้วยภาษา Dark Basic นะครับ เมื่อทำการเปิดด้วย Editor ของ Dark Basic ก็จะเป็น command ต่างๆ หรือว่าคำสั่งต่างๆ ที่มีอยู่ใน Game Engine ของ Dark Basic โดยเฉพาะก็จะเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งในแต่ละ command ก็จะมีการกำหนดค่าพารามิเตอร์ได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งการกำหนดค่าพารามิเตอร์ก็จะเป็นตัวอักษรสีเขียวนี้นะครับคำสั่งแต่ละคำสั่งก็จะมีการกำหนดพารามิเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับ พารามิเตอร์ก็อาจจะมีได้ตั้งแต่ค่าที่เป็น minimum หรือว่าต่ำสุด และค่าที่เป็น maximum หรือว่าสูงสุดในแต่ละคำสั่งของตัว Dark Basic นะครับ กรณีที่เราสงสัยว่าเราสามารถที่จะกำหนดค่าของพารามิเตอร์ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็คลิกไปที่หน้าคำสั่งและกด เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของ Dark Basic Professional Help Editor ขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้า Help Editor ตัวนี้ก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะกำหนดค่าได้นะครับ ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ และพารามิเตอร์ที่ประกอบกันในคำสั่งนั้นนะครับ ภายใน syntax นะครับ ก็จะบอกนะครับว่าค่าที่น้อยที่สุดและค่าที่มากที่สุดนะครับ ความหมายของแต่ละคำสั่งนั้นเป็นอย่างไรและใส่ไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะทดลองได้นะครับ ซึ่ง Help Editor ของ Dark Basic ครับ ก็จะบรรยายนะครับ หรือว่าบอกคุณลักษณะของแต่ละคำสั่งว่าคำสั่งนี้ใช้สำหรับการทำงานในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกด เอฟ หนึ่ง ได้หน้าคำสั่งทุกคำสั่งนะครับ ที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ ครับ และในที่นี้ครับ เราก็จะมาทำการศึกษา source code ที่ในไฟล์ main dot dba ครับ ซึ่งก็จะเริ่มต้นจากบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ลงไปจนกระทั่งถึงบรรทัดที่นะครับ ประมาณ สองพัน นะครับสำหรับเกมที่เราจะออกแบบออกมานะครับ ซึ่งเกมของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เลเวลนะครับ แบ่งออกเป็น level easy level medium level hard นะครับ ซึ่งในแต่ละเลเวลก็จะมีกระบวนการในการโหลดนะครับ Object ที่แตกต่างกันนะครับ ออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับ โหลด Object ออกมา แล้วก็มีการกำหนดนะครับ ในส่วนของการให้คะแนนที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็การตรวจสอบการชนกันระหว่างผู้เล่นกับวัตถุนะครับ เมื่อผู้เล่นกดปุ่มที่เป็นการตี monster ต่างๆ ก็จะทำการเก็บคะแนนนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ Source Code ที่ประกอบขึ้นในโปรเจกต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาดูว่าในแต่ละส่วนนั้นประกอบไปด้วยคำสั่งอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปพัฒนาต่อยอดออกมาเป็นตัวเกมนะครับ ขอบคุณครับ